นมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ชื่อทัปนีเจ้าค่ะ ก็ได้ฟังคลิปแล้วก็ฟังซีดีหลวงตามาสักประมาณ2 เดือนนะคะ เวลาขับรถไปทำงาน ขับรถไปกลับอะค่ะ ก็ประมาณเที่ยวละชั่วโมงเนี่ยก็เปิดคลิปเปิดซีดีฟังมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็บางคืนเวลานอนก็จะเปิดไฟล์หลวงตานะคะ ฟังไปจนตื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาขอความเมตตาค่ะให้หลวงตาชี้แนะค่ะ
มันเป็นไงอ่ะ การปฏิบัติเป็นไง รู้เห็นยังไงบ้าง
การปฏิบัติก็คือว่าเวลาฟังคลิปหลวงตาเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าใจในทฤษฎีนะคะว่า ไม่มีตัวตนปล่อยวาง มีอะไรก็อย่าไปยึด ไม่ปรุงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องทำให้ไม่มีตัวตนค่ะ
คำพูดตัวนี้ผิดพลาดนะ
ค่ะ
คือว่ามันต้องทำให้ไม่มีตัวตน
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือความไม่มีตัวตนมันคือไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เราพยายามไปทำให้มันไม่มีตัวตนแสดงว่ามันมีตัวตนมันอยู่ในใจเรา
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนบอกว่า เรามาที่เนี่ยกลางวันไม่กลัวผี กลางวันไม่กลัวผีแต่กลางคืนไม่กล้าไปเดินในกลมๆในที่มืดๆกลัวผี ปกติมันผีมันก็ไม่มีใครเคยเห็นผีทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ พอกลางวันเรามาใหม่เนี่ยมาในที่นี้กลางวันเราไม่กลัวผีพอตกกลางคืนผีมีตัวตน ผีมีตัวตนในใจเราแต่คนอื่นน่ะเขาไม่รู้สึกว่าผีมีตัวตนก็เดินกันไปทั่วหมดแต่เราอ่ะรู้สึกว่าผีมันมีตัวตน พอเรารู้สึกผีมีตัวตนเราก็บอกว่าเราจะต้องพยายามทำให้ผีไม่มีตัวตนมันจะได้ไหม เรามันคิดกันมาเองสร้างกันมาเองว่าผีมันมีตัวตนซะแล้วแล้วเราบอกเราจะพยายามให้ทำให้ผีไม่มีตัวตนอย่างนี้มันก็อะไรตัวเองสร้างความคิดมีตัวตนขึ้นมาแล้วตัวเองก็ใช้ความคิดไปทำลายผีมีตัวตนแล้วมันจะทำลายกันได้ไหมมันจะทำลายด้วยต้องปัญญา ว่าใครเป็นคนสร้าง ก็ปัญญาของเราไม่มีปัญญามันเลยสร้างผีเป็นมีตัวตนคนอื่นเขาทำไมเดินกันไปทั่วหมดไม่เห็นมีผีเลยพอเราไม่มีปัญญาเราไปสร้างผีมีตัวตนแล้วเราเลยต้องมีปัญญาที่เหนือกว่าปัญญาเดิมมันปัญญาโง่ปัญญาใหม่เขาเรียกว่าปัญญาฉลาดอันเก่าคืออวิชชาปัญญาโง่กับอวิชชาปัญญาใหม่คือวิชา ฉลาดปุ๊บมันก็ทำลายความหลงโง่เนี่ยเราไปคิดปรุงแต่งเอาเองพอเราเข้าใจว่าเราไปคิดปรุงแต่งเองเราก็เห็นว่าความคิดถึงเรื่องผีน่ะมันเป็นความคิดปรุงแต่ง มันเป็นความคิดปรุงแต่งมันเป็นความคิดปรุงแต่งเราก็เห็นว่าเห็นตรงความคิดปรุงแต่งว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งแต่มันไม่เป็นตัวผีหรอกแต่มันเป็นความคิดปรุงแต่งก็เลยไม่หลงไปทำลายมันถ้าเราจะทำลายความเป็นตัวเราความเป็นตัวตนของเราเหมือนกับเราจะพยายามทำลายตัวตนของผีเนี่ยมันไม่มีแล้วมันจะทำลายยังไง ถ้าเรายิ่งคิดไปทำลายมันเนี่ย ไอ้ตัวหลังที่ไปคิดทำลายมันก็เป็นอะไรมันก็เป็นผีตัวเราตัวใหม่ผีตัวเราตัวใหม่ซ้อนเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะโดนเลยค่ะหลวงตาเพราะว่ามีไปปฏิบัติแบบว่าอยู่ปีกวิเวกอะค่ะแล้วก็เอาคลิปหลวงตาไปฟังด้วยคืนแรกก็เนี่ยค่ะปรุงแบบนี้พอตอนเช้าตื่นมาฟังคลิปหลวงตาก็เป็นบทนี้พอดีเลย ค่ะ
แต่เราก็เร็วนะพอฟังเมื่อกี้ก็กระแทก ความจริงมันมีเหมือนวงแหวนหุ้มตั้งหลายชั้นพอฟังปุ๊บกระแทก วงแหวน ไปเลยอ่ะ วงแหวนที่หุ้มหลายๆชั้นอ่ะ กระแทกถึงใจเลย ไม่ถึงใจจริงๆนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยคือถ้าใครฟังแล้วทำกระแทกถึงใจเลยเนี่ยมันอันนี้เร็วมากเลย ไปพิจารณาทำความเข้าใจตรงที่หลวงตาพูดนะ
ค่ะ
ตาม
ขอบคุณค่ะ
ขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ
แหมห
ก็
มอโชก็หายไปเลยว่านะ เป็นไงบ้าง กลับมาได้บาดแผลเต็มตัวหรือบาดแผลเต็มใจหรือว่ามันเป็นไงว่างเปล่า จาก ตัวตน ว่าเปล่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นไงหมอ
มันก็เปลี่ยนไปนะคะมันก็ หลงได้ตลอดเวลาค่ะมันก็หลงบางทีก็หลงไปอยากนั่นอยากนี่อยากนู่นอยากนู้นอยากนี้ มันก็เลยเห็นว่าจิตมันส่ายอยู่ตลอด แล้วมันก็ไปตรึกอยู่ที่คำเดียวว่า มันมีทางเดียวค่ะ
คืออะไร ทางเดียว
เอกะธัมโมอะไรสักอย่าง
เหมือนกับเอกาลโม ก็เนี่ยตอนหมอถือไมค์สักครู่หนึ่งเนี่ยมันก็สงัดไปเมื่อกี้เราพูดไม่ทันพอดีปล่อยให้หมอพูดต่อซะเลย คือเมื่อกี้ตอนนี้ หมอพูดไม่ออกสะดุดนิดนึงเนี่ย มันเข้าไปเอกะธัมโม เอโกธัมโมคือ ทำไมหมอแต่ละครั้งมาหาหลวงตาเนี่ยพอเริ่มจะถือไมค์มันสงัดไปทั้งโลกธาตุทั้งภายในภายนอก แต่มันสงัดช่วงกู้กึดนึง คือมันสงัดกึดนึง แล้วเราสังเกตไม่ออกแล้วเราก็พูดต่อไปเลยมันปรุงแต่งต่อ แล้วก็มันก็ทำลายความสงัดเงียบสงบไปเลยเพราะว่า เราไม่เห็นมันเราไม่ทันได้สังเกตมัน แต่หมอลองทบทวนดูเมื่อกี้เนี่ย มีช่วงจังหวะหนึ่งที่หมอคุย จะพูด ทุกครั้งที่หมอมาหาหลวงตา แล้ว ใจของหมอก็เงียบสงบสงัดไปเองโดยที่ไม่ได้ทำอะไร แต่พอหมอห่างหลวงตาไป หมอก็ไปปรุงทางโลก ทุกข์ใจบ้างไม่สบายใจบ้าง เนื่องจากหมอมีครอบครัว มีสุขสุขดิบดิบ มันก็ ยังไงอ่ะ หลวงตาก็คอยแย่ไป ส่งไลน์เสียงบ้าง ส่งภาพธรรมบ้าง พอหลวงตามีความรู้สึกว่า หมอเนี่ย มีความทุกข์อยู่ มีโรคกลืนกินอยู่ หลวงตาก็จะแย่ภาพธรรมไปบ้าง แย่ไฟเสียงไปบ้าง เพื่อดึงกลับเพื่อดึงสติกลับ ใช่ไหม แล้วเราก็ได้สติคืนมา ได้ทุกครั้ง และเมื่อมาหาหลวงตาทุกครั้งมันก็โลกธาตุก็เงียบสงบสงัดไปไปถึงใจที่ไม่ปรุงแต่งโดยที่ไม่ได้ว่าไปทำให้มันไม่ปรุงแต่ง แต่เราไม่เห็นไม่สังเกตเอง แล้วเวลากลับไปเราก็จะกลับไปปรุงแต่งมันก็ลืมใจที่ไม่ปรุงแต่งไปหมดเพราะความปรุงแต่งมันมาปิดบังมาปิดทับหมด แล้วหลวงตาก็จะแย่ลงไปเข้าไปในไลน์ ส่งไฟเสียงมั่งส่งภาพธรรมบ้าง ดีว่าหมอเนี่ย ยังตอบสนอง ต่อการรักษาของหมอ คือหลวงตาเปรียบเหมือนหมอ แล้วรู้สึกว่า หมออยู่ไกล อยู่กับครอบครัว ไปทำงาน ชีวิตเริ่มเป็นทุกข์แหละ สลับกันไปสลับกันมา หลวงตาเลยแย่ไป เหมือนหมอที่ เตือนคนไข้ให้กินยา แล้วพอดีคนไข้ก็โชคดีที่ตอบสนองต่อการรักษาของหมอก็ ตอบ กลับมารู้สึกตัวที่หลงตอบกลับมา แล้วก็ตามกลับมาส่งกันบ้านในปัจจุบันนี้ ในแต่ละครั้ง ไม่หายไป มันก็ พอหลงได้ไม่นานมันก็ต้องก็คืนตัวกลับได้เร็วคืนกลับมาสู่จิตเดิมแท้ ซึ่งสิ้นความปรุงแต่งกลับได้เร็ว แต่เนื่องจากจะมีภาระเป็นหมอด้วยแล้วก็เป็นมีครอบครัวด้วย ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยอยู่ๆสลับกันไปอย่างนี้แต่มันน้อยลงไปเรื่อยๆโลกก็เบาบางลงไปเรื่อยๆ ความหลงยึดถือก็เบาบางลงไปเรื่อยๆใจก็ถึงซึ่งจิตเดิมแท้ซึ่งไม่ปรุงแต่งง่ายขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในความรู้ความสามารถเราหมดเลย ไม่ว่าหมอจะอยู่ไกลขนาดไหน หลวงตาส่งไลน์ไปส่งไฟล์เสียงไปอ่ะ มันจะตรงและกระตุ้นกับที่หมอเนี่ยกำลังเป็น โชคดีที่หมอเนี่ย ตอบสนองต่อการรักษาและก็ส่งกลับมาตอบกลับมา หมอก็มีกำลังใจที่จะรักษา เพราะคนไข้ยังตอบสนองต่อการรักษาของหมอ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยไม่กระตุ้นไปแล้วหายเลย กระตุ้นครั้งที่หนึ่งกระตุ้นครั้งที่สอง กระตุ้นครั้งที่สามกระตุ้นกระตุ้นส่งไป แล้วหายเลยนับแต่นั้นหลวงตาไม่ส่งเลยก็คือว่ารู้แล้วว่าโลกเอาไปกินแล้วโลกมีอำนาจเหนือกว่าธรรม ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม เพราะว่า ไฟของโลกมีแรงแรงมากกว่า ทำเหมือนน้ำดับไฟมันน้อยกว่าในใจ มันดับไฟในใจไม่ได้เพราะว่ากิเลสของโลกมันแรงกว่า หลวงตาก็ต้องปล่อยมือเหมือนหมอเนี่ย หมดหนทางที่จะ ล้างคนไข้ไว้ได้ แล้วทั้งที่เมตตา ช่วยจนสุดความสามารถหมอแต่ละคน แต่หมดปัญญาที่จะล้างคนไข้ไว้ได้ก็ต้องปล่อยมือ ปล่อยไปตามกรรม พวกท่านอยู่ไกล แล้วก็สนใจ ในการฟังธรรมหลวงตาส่งการบ้าน สนใจในการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าท่านอยู่ไกลขนาดไหนเนี่ย มันไม่เคยที่จะรอดพ้นเลย เพียงว่าแต่จะพูดไม่พูดเท่านั้นเนี่ย คือมันพูดก็น้อยกันไปเปล่าๆว่ากันไปก็น้อย น้อยรู้จักน้อยไหม น้อยหนีไป โลกเอาไปกิน เสร็จแล้วพวกท่านทั้งหลายก็จมอยู่กับความทุกข์บางท่านก็ เป็นไปต่างๆนานาไปฆ่าตัวตายบ้างไปกินยาบ้างเข้าโรงพยาบาลบ้าง ทุกข์ยากลำบากไปบ้าง ตอนที่ทำไมหลวงตาจะไม่รู้แต่มันหมด กำลังที่จะยื้อไว้ มาทีนึงมาส่งทีนึงก็พยายามกระตุ้นกระแทกว่าบ้าง มันก็คืนตัวได้บ้าง เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เมตตาไม่ใช่ว่าไม่รู้ แต่มันเนี่ยสุดที่จะเยียวยา ถ้าพวกท่านไม่ทิ้งธรรมไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าไม่ทิ้งพระธรรมไม่ทิ้งพระสงฆ์เนี่ย มันไม่รอดพ้นจากความรู้ของพระองค์ไปได้หรอก ไม่รอดรู้จากพระธรรมพระสงฆ์ไปได้หรอกเพราะมันเป็นธรรมชาติอยู่ในหนึ่งเดียวกัน ความปรุงแต่งในใจของท่านก็ปรุงแต่งอยู่ในธรรมชาติที่เป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติจักรวาลซึ่งไม่เกิดไม่ดับนั่นคือใจ ใจไม่ใช่มีตัวจิตตัวใจมีดวงอยู่ในหัวใจ ใจมันคือเป็นว่างเปล่าเหมือนธรรมชาติเหมือนจักรวาล ความคิดอารมณ์ความรู้สึกของท่านมันเกิดดับอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาล เมื่อใจของผู้ใดเนี่ยมันเข้าไปพบใจที่มันเป็นความว่างได้บ้างแล้วเนี่ย มันก็พอจะรู้ได้เราๆว่าตั้งแต่รู้ละเอียดจนถึงรู้ได้เราๆว่าความเกิดดับในใจของแต่ละคนมันเป็นอย่างไรเพราะว่าความเกิดดับในใจของแต่ละคนไม่ว่าจะสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเทพเทวดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดดับอยู่ในธรรมชาติของธาตุรู้ธาตุธาตุหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่เกิดดับซึ่งเป็นความว่างอันเดียวกัน เหมือนกับความคิดอารมณ์ความรู้สึกของท่านแต่ละขณะ ทุกท่านเนี่ยแม้แต่ของหลวงตาเองของทุกท่าน มันก็เหมือนกับต่อมน้ำเป็นต่อมน้ำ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 เป็นต่อมน้ำต่อมน้ำทุกต่อมน้ำแต่ทุกต่อมน้ำเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากน้ำทะเลอันเดียวกัน ใจซึ่งเป็นความว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวในธรรมชาติจักรวาลมันก็เหมือนกับพื้นน้ำทะเล อารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆไม่ว่าโลกว่าธรรมที่ท่านปรุงแต่งในใจอ่ะมันก็เหมือนต่อมทุกคนทุกขณะจิตปัจจุบันก็คือต่อมน้ำต่อมน้ำ แต่ต่อมน้ำทุกต่อมมันเกิดดับอยู่ในพื้นน้ำทะเลอันเดียวกัน เมื่อใจของท่านใดเข้าไปถึงพื้นน้ำทะเลแล้วเนี่ยคือเข้าไปถึงธรรมชาติที่ว่างเปล่าที่ไม่เกิดไม่ดับแล้ว ไม่ว่าต่อมน้ำมันจะเกิดไกลที่ดัดขนาดไหนแต่มันก็เกิดในน้ำทะเล เกิดดับในน้ำทะเล ดังนั้นเนี่ย มันก็สัมผัสได้มันก็รู้ได้รู้สึกได้สัมผัสได้ ผู้ท่านอยู่ที่ไหนเนี่ยมันไม่รอดพ้นเลยจริงๆถ้าท่านสนใจจริงๆ เป็นลูกศิษย์จริงๆส่งการบ้านบ่อยๆมีความเพียรบ่อยๆศรัทธาจริงๆ ตั้งใจจริงๆ 100% ไม่มีทางรอดพ้นหรอก เพียงแต่ว่า หมอหมดหนทางรักษาเท่านั้นแหละหมอนี่ไม่ใช่มาเมตตา ยื้อคนไข้ จนสุดความสามารถเนี่ยจนหมอเห็นว่าไม่ไหวจริงๆคนไข้ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วจึงปล่อยมือไป พวกท่านอย่าดื้อ อย่าหลงโลก หลงกิเลส โลกมันมีอำนาจเหนือกว่ามันก็เหมือนไฟไหม้ป่าเนี่ย ทำเหมือนน้ำน้อยก็ย่อมแพ้ไฟ ทำจะเมตตาขนาดไหนแต่มัน ในภายนอกมันเหมือนฝนตกทั้งฟ้าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แต่มันเข้าไปในใจของท่านเพียงแค่หยดเดียว แต่ไฟกิเลสในใจของท่านมันมากมายมหาศาล แต่ธรรมพุทธเจ้าเนี่ย เหมือนฝนตกจากฟ้าตลอดเวลาทั้งฟ้าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แต่มันเข้าไปอยู่ในใจของท่านเพียงแค่หยดสองหยดสามหยด มันไม่ทันกับกิเลสที่มันอยู่ในใจของท่านมากมาย น้ำในใจของท่านเนี่ยน้ำแห่งพระธรรมเนี่ย มันเลยแพ้ไฟกิเลสไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะท่านเลยมีอยู่จมอยู่กับความทุกข์ มีแต่ความทุกข์ตำกับหมอนหม่นหมองมีแต่ซึมเศร้า กลายเป็นโรคซึมเศร้า น่าสงสารมากเลยอยู่กับธรรมแท้ๆ เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาอยู่กับธรรมมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนสุดท้ายกลายเป็นโรคซึมเศร้า แล้วปล่อยถ้าปล่อยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอันตรายมากเลยแต่ละคนเราเห็นแล้ว ถ้าปล่อยอย่างนี้จะเสียหาย มันหมดหนทางจริงๆนะถ้าไม่เอาจริงๆพวกท่านไม่เอาจริงๆหมดหนทางจริง พ่อแม่ครูบาอาจารย์แม้แต่หลวงปู่เนตร อายุ90กว่าที่ไหนกระบี่ใช่ไหม เจอหน้าหลวงตาท่านไม่รู้จักหลวงตาท่านพูดเลยว่าเลยบอกว่าหลวงตา บัวมันมีอยู่4ประเภท หลวงตาบัวจะ ยุ่งวุ่นวายช่วยเหลือแต่วิ่งวอกวิ่งวนช่วยเหลือแต่บัวประเภทที่2ที่3ที่4ที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ย มันเสียเวลา แล้วมันจะพากันตายเปล่า ไอ้บัวประเภทที่1เนี่ยมันรอ พระธรรม มันรอพระธรรมให้ช่วยเหลือไอ้บัวประเภทที่1ให้มันบาน ไอ้บัวประเภทที่สองที่สามที่สี่ปล่อยรัฐบาลเขาเลี้ยงไป เข้าใจไหมล่ะหมอ มาถึงหลวงตาที่ไรใจมันก็ เข้าไปถึงจิตเดิมแท้ที่มีความสงบร่มเย็น มันเป็นความไม่ปรุงแต่งของมันในตัวของมันเองบ่อยๆแล้วหมอ แต่พอหมอห่างหลวงตาไปทีไรมันก็ ไฟมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาได้อีกให้เป็นความทุกข์ความเครียดได้อีกแต่หลวงตาดูแล้วก็มันก็ไม่เท่าเดิม มันก็น้อยลงไปเรื่อยๆอำนาจแห่งไฟเนี่ย มันค่อยๆหมดฤทธิ์ ของมันไปเรื่อยๆไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ อำนาจแห่งธรรมมันเริ่มจะครอบงำโลกได้หมดแล้ว แต่หมออย่ามีความเป็นประมาทมีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท ห่างหลวงตาไม่กี่เดือนนะมันจะ ไฟมันยังเป็นไฟสุมขอนอยู่พอลมพัดมามันไอไฟสุมขอนอาจจะลุกขึ้นไหม้ได้อีก ไม่ใช่หลวงตาไม่รู้นะอยู่ไกลขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่ไม่รู้นะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะอยู่นู่นปกติก่อนอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวนี้ย้ายมาโคราช บางทีหลวงตาพูดเนี่ยเอายืนทุกคนเลยเนี่ยผิดถูกยังไงพูดเลยเอา
ก็ มันก็หลงมันก็หลงทั้งหลงหยาบหลงละเอียดหลงละเอียดขึ้นไปอีก ความอยากก็มีอยากหยาบอยากละเอียดอยากละเอียดเข้าไปอีก ความรู้มันก็มี โลกมันก็ห่างออกไป พอมันหลงมันก็ทุกข์หลงมันก็ทุกข์หลงมันก็ทุกข์เจ้าค่ะ
แล้วทำไมตอนหลงนี่สติปัญญา ศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระธรรมในพระอริยสงฆ์แม่ครูอาจารย์ทำไมมันไม่กลับมา มันไม่กลับมาเร็วเหมือนอยู่ต่อหน้าหลวงตาอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่กลับมาทันทีทันใด
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันก็กลับมาเร็วกลับมาช้าบางทีก็โง่บางทีก็ฉลาดบางทีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ต้องให้ไปจมอยู่กับความทุกข์ซะก่อนเห็นไหม มันแปลกมากเลย ความทุกข์ที่อยู่ในใจของพวกท่านทั้งหลายที่ท่านเป็นธรรมตกไปบ้านหลวงตาบ่อยๆที่ท่านมีความศรัทธา มันมาเหมือนมาทุกข์อยู่ในใจหลวงตาเลย ท่านมีปัญหาอะไรเหมือนปัญหาของท่านมันมาอยู่ในใจของเรา มันเหมือนมาปรากฏอยู่ในใจของเราเลย มันชัดเจนเหมือนโทรทัศน์สีเลย ที่เราแย่ๆไปแล้วเราเริ่มห่างๆเพราะว่า เราเห็นว่าโลกมันค่อยๆเอาไปกิน นี่ไอ้ที่มันไปเตือนไปแสดงว่านี่ มันยังมีทางโอกาสจะดึงกลับมาได้ถึงเตือน ถ้าคนไหนเตือนมากๆเขาบอกบ้างเขาก็แสดงว่าได้คุยอยู่ประจำแสดงว่าคุณมีธรรมที่ก้าวหน้าชัดเจนมากเลย แล้วคุณจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและเป็นประโยชน์ต่อโลกคุณมีสิทธิ์ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ รู้ธรรมเห็นธรรมในขั้นสูงได้และจะเป็นประโยชน์ต่อโลกช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นได้ แล้วธรรมคุณก็ก้าวหน้าเป็นรายนาทีเลยไม่ใช่ว่ารายชั่วโมงรายวัน ก้าวหน้าเป็นรายวันเลยปุ๊บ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 ถ้าจะวันนึงนี้เดี๋ยวส่งเช้าส่งบ่ายส่งกลางวันส่งเย็นส่งค่ำ วันละหลายรอบมากเลยวันจิตมันก้าวหน้าพัฒนาเร็วมากเลยบางคนและเป็นธรรมที่ชัดเจน เราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อโลกเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาเราก็จะให้เวลามาก กับท่านเหล่านี้ ทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัยมีเหตุผลของมัน ทำให้เราโพสช้าโพสเร็วโพสที กระตุ้นเตือนมากๆเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตนประโยชน์ต่อโลก คนไหนโพสไปแล้วก็ค่อยหายไปบ้างแล้วก็นานๆกลับไปเตือนทีนึงคือโลกเอาไปกิน นะ โลกเอาไปกินเมื่อก่อนก็โพสทีนะกล้วยกับนกนี่ก็เมื่อก่อนก็โพสทีๆกล้วย แต่หลังๆก็ห่างๆบ้างเพราะว่าทุกข์มา ไปจมอยู่ในความทุกข์บางทีก็โพสแล้วก็ดึงไม่ขึ้นใช่ไหม จะดึงขึ้นตอนนี้มาหาหลวงตาโดนดุโดนว่า หรือจะดึงกลับมาได้นะ แต่ลำพังแต่ ส่งไปในไลน์เอาไม่ขึ้นนะ ใช่ไหม แปลกมากเลยกำลังไม่พอ ส่งไปในไลน์นี่ดึงกลับตีกลับไม่ขึ้น เพราะรู้เลยว่าไม่ใช่ไม่รู้นะไม่ใช่ว่ามาอยู่ในความรู้นะรู้ ว่าจมอยู่ในความทุกข์แต่ดึงกลับไม่ขึ้นเพราะว่าส่งลำพังส่งไปในไลน์ไม่ขึ้น ตัวต้องมาหาต่อหน้าต้อง 2-3 ครั้งถึงจะตีกลับได้ ฟื้นคืนได้ ยังมาพร้อมที่จะให้หมอรักษาได้ กลับคืนมาสู่ให้หมอรักษาได้ เพราะนั้นเนี่ย ความสามารถของหมอก็มี แต่มันต้องมีความสามารถของคนไข้ด้วย ใช่ไหมหมอเนาะ หมอมีความสามารถเนี่ยอย่างเหมือนเนี่ยไหมหมอศิลาเงี้ยเนี่ยหมอบอยเดี๋ยวนี้ก็มี หมอบีหมอโบหมอเยอะมากเลยเนี่ยไหม เนี่ยหมอมาทั้งนั้นเลย แต่ถ้าคนไข้ไม่ช่วยตัวเองเลยเนี่ยแฟนหมอศิลาชื่ออะไรนะ หมอตี้เนี่ยหมอตี้ก็อยู่ข้างหลังนี่โอ้นี่หมอเยอะมากเลยนี่ เนี่ย ถ้าคนไข้ไม่ตอบสนองต่อการรักษาหมอเป็นไง ฮะ เลิกรักษาเห็นไหม เหมือนเราเลย เหมือนกันเลย คนไข้ไม่ตอบสนองต่อการรักษาเพราะอะไรมันเหมือนกันนะคือหมอเนี่ยรักษาโรคทางกาย หลวงตาก็เหมือนหมอแต่รักษาโรคทางใจ มันโรคคนละอย่าง ใจที่เป็นความทุกข์ เนี่ย หลวงตาเป็นหมอ รักษาโรคทางใจคือจ่ายยาของพระพุทธเจ้าคือยาพระธรรมโอสถ หลวงตาก็จ่ายยาพระธรรมโอสถ จ่ายยาแก้ปัญหาโรคทุกข์ทางใจ แต่คนไข้ไม่ตอบสนองต่อยารักษาไม่ตอบสนองต่อการรักษาของหมอเนาะหมอก็เลิกรักษาเนาะ ไม่ใช่เลิกง่ายๆนะก็ต้องตื้อตื้อตื้ออยู่ก่อนแหละ แต่คนไข้ไม่ตอบสนองจริงๆก็ยอมแพ้เนาะหมอเนาะ เนี่ย แต่ละคนก็เป็นหมอก็รู้ดีๆรักษาโรคกันทั้งนั้นเนี่ย คนไข้ดื้อนะหมอเนาะ ยาไม่กินยาไม่ยอมฉีดให้ยาไปกินก็ไม่ยอมกินอย่างเงี้ย คนไข้ดื้อไหม ดื้อเดี๋ยวโยมก็จะบอกว่ามีโยม ที่ไปสอนที่โรจนธรรมบอกว่าหนูไม่ดื้อจิตมันดื้อเนี่ย จิตมันดื้อจิตมันดื้อหนูไม่ได้ดื้อ จิตมันดื้อเนี่ยเห็นไหม แต่มาดูให้ดีว่าเราดื้อหรือจิตมันดื้อ เราแหละดื้อไม่ใช่จิตมันดื้อ จิตมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแน่แต่เราที่ดื้อเราที่ดื้อแต่เราไปโทษจิตมันดื้อ หนูอยากจะยอมหรอกหนูก็อยากจะยอมตามที่ หลวงตาสอนตามที่อาจารย์สอนหรอกแต่จิตมันไม่ยอมจิตมันดื้อดูให้ดีว่าใครดื้อ เราแหละดื้อ เราแหละดื้อเข้าใจไหม เราก็เป็นหมอเองนะก็ต้องก็รู้เนี่ยอย่าดื้อต่อการรักษานะหมอเนาะ แต่เราไม่ได้เร่งมากท่านมากก็เพราะว่าแต่เราไม่อยากให้ท่านหลงโลก ไปกลับไปสู่ความทุกข์ แต่ท่านพร้อมจะเป็นธรรมได้โดยทันทีแต่เราก็ไม่ได้เร่งมากจี้มากเคี่ยวเข็ญท่านมากเพราะท่านมีครอบครัว ถ้าท่านเป็นโสดอยู่ไม่มีครอบครัวเราเร่งมากจี้มากกว่านี้เลยเราจี้ตายเลย แต่นี่ท่านมีครอบครัวอยู่เราก็เลยไม่กล้าจี้มากยังยั้งมือไว้ แต่เราก็ไม่ต้องการให้ท่านกลับไปเป็นโรค ให้ประคองตัวรอดได้ เหมือนกับตกน้ำทะเลแล้วก็กรรเชียง ลอยคอแม่มันจมน้ำตายแค่นั้นแน่ แต่ก็ยังไม่ได้เร่งถึงฝั่งได้โดยทันทีเราเพราะว่ามันเหตุปัจจัยมันไม่พอเหมือนเราอะ หลวงปู่ทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตอน98ท่านจะ ดับขันธ์ท่านต่ออายุมาให้ตั้งหลายครั้งแล้วแต่เราท่านเร่งเราไม่ขึ้น เร่งไงก็เร่งไม่ขึ้น เพราะเรามีครอบครัวมีหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นผู้รักษามีครอบครัวมีลูก มันก็เร่งไม่ขึ้นเนี่ย มันยังไม่พร้อมเนี่ยพอแต่เราพร้อมปุ๊บท่านก็ มรณภาพดับขันไปแล้ว มรณภาพไปแล้วเนี่ยมันเหตุปัจจัยมันไม่พร้อม อย่างเนี้ย เราจะเร่งก็เร่งไม่ได้เพราะมีครอบครัวมันก็เหมือนกับหลวงปู่ทาเร่งเราเงี้ย เราจะเร่งท่านก็เร่งไม่ได้หลายคนเนี่ยเราเห็นว่ามันมีโอกาสจะเป็นไปได้เพราะว่าแหมเข้าใจทำวืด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 เลยแต่เราจะไปเร่งแตะเข้าไปถามมีครอบครัวหรือเปล่ามีลูกหรือเปล่าโอ้โหมีครอบครัวมีลูก มันก็เร่งไม่ขึ้นเลยนี่ เพราะเหตุปัจจัยมันไม่พร้อมนี่ ไม่พร้อมก็ตีกรรเชียงไปอย่ามันจมน้ำทะเลตายทะเลทุกข์อ่ะทะเลทุกข์ที่มันมีคลื่นลมกระแทกท่านยังลอยคออยู่ก็ต้องโดนคลื่นลมกระแทกซ้ายกระแทกขวากระแทกหน้ากระแทกหลังจมมั่งลอยขึ้นมามั่งจมมั่งลอยขึ้นมาบ้าง มันเป็นธรรมดาอยู่ในกิเลสและความทุกข์เพราะว่ามันยังไม่ได้ขึ้นฝั่งอ่ะมันยังลอยคอในทะเลก็ต้องโดนน้ำทะเลกระแทกไปกระแทกมาสำลักน้ำบัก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 แต่ยังไงอย่ายอมจม ต้องสู้ชีวิต อย่ายอมจมลงไปใต้ท้องทะเลไม่ยอมว่ายแต่อย่างนั้นตายอย่างเดียว ทุกตายอย่างเดียวต้องไปกินยาตายผูกคอตาย ต้องไปโรงพยาบาลประสาทไปกินยา อย่าตกปล่อยให้ตกลงไปอย่างนั้น มันต้องฟื้นตัวเองขึ้นมาให้ได้มันต้องสู้สู้ แผ่นดินไม่กบหน้าต้องนิพพานให้ได้เดี๋ยวนี้ ต้องสู้กันจนหยดสุดท้ายน่ะ สู้กันจนลมหายใจเฮือกสุดท้าย ต้องนิพพานเดี๋ยวนี้ให้ได้ต้องนิพพานในปัจจุบันนี้ให้ได้ จะไม่ยอมแพ้ ยังไม่นิพพานไม่ยอมตายง่ายๆครับ ยังไม่ยอมตายง่ายๆพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะปโยโหตุเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ด้วยเธอนี่ ต้องยังไงก็ต้องปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดในโลกสิ้นยินดีและยินร้ายใดๆให้ได้ ในทุกปัจจุบันแผ่นดินยังไม่กบหน้าลมหายใจยังไม่สิ้นต้องสู้กันจน หยดสุดท้ายเนี่ย ต้องนิพพานในปัจจุบันให้ได้ ไม่มีวันยอมแพ้ ท้อบ้าง แต่อย่ายอมแพ้ มันจะท้อบ้าง แต่อย่ายอมแพ้ อย่ายอมจมไปกับท้องทะเลทุกข์โดยที่ไม่ยอมว่ายต่อ มันจมไปแล้วก็ต้องฮึดขึ้นมาหายใจ แล้วก็ประคองตัวมันให้ได้ประคองตัวมันให้ได้ ถ้าท่านไม่ยอมแพ้เหมือนพระมหาชนกพุทธเจ้า คนอื่นยอมตายหมด ไม่รู้จะว่ายไปทำไมมองไม่เห็นฝั่งว่ายไปไงก็ต้องตายแล้วจะ มันก็จะต้องตายแล้วทำไมว่ายให้เหนื่อยก็เลยทุกคนก็ตายหมด พุทธเจ้าว่ายอยู่องค์เดียวตอนสมัยเกิดเป็นพระมหาชนก นางเมขลาเหาะมาก็ มันไหนๆก็จะตายแล้วทำไมต้องว่ายให้เหนื่อยแล้วค่อยตายก็ตายก็ตายไปเลยเหมือนเพื่อนๆที่ตายไปหมดแล้วพวกตายหมดแล้วเหลือท่านคนเดียว แต่พุทธเจ้าของเราว่า ตราบใดที่ยังไม่ตาย ยังมีลมหายใจยังมีอยู่ แม้แต่มองไม่เห็นฝั่ง ก็จะว่ายไม่หยุดที่จะทำความเพียร ไม่หยุดที่จะว่ายต่อไป จนกว่าจะสิ้นแรงสิ้นลมหายใจ เมขลาเห็น ความศรัทธามุ่งมั่นในความเพียร เนี่ย ก็เลยช่วยเอาไปอุ้มเอาไปเนี่ย หากท่านเนี่ย มีศรัทธา มีศรัทธา เต็มที่เต็มเปี่ยม ในพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะศรัทธาในคำสอน ศรัทธาในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบุญบารมีที่เรา ตั้งใจตั้งมั่นแน่วแน่เด็ดเดี่ยวเนี่ย เราจะตายไม่ได้ เรายังไม่นิพพานเราจะตายไม่ได้เราจะนิพพานเราจะตายยังตายไม่ได้เราต้องนิพพานก่อน เรายังไม่นิพพานตายไม่ได้ เรายังต้องทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอีกเรายังตายไม่ได้เราจะต้องอยู่ก่อนอย่างเงี้ย ก็แน่วแน่มั่นคงอย่างเงี้ย ในจิตใจสู้มันจน ลมหายใจเฮือกสุดท้ายนั่น ถ้ายังมันยังมีพอมีลมที่จะหายใจได้ก็ยังหายใจอยู่ มันลมหายใจหมดแล้วก็พยายามหายใจมันอยู่นั่นแหละลมมันหมดหายใจแล้วก็พยายามหายใจมันขึ้นมาอีก สู้กันจนหยดสุดท้ายเนี่ย โอ้ยสุดท้ายเนี่ย โชคชะตามันก็แพ้ท่านเองอ่ะ แพ้ความเพียรความพยายามของท่านความอดทนของท่านแพ้สติปัญญาศรัทธาความเพียรขันติขันติขันติ สุดท้ายก็แพ้ความเชื่อมั่นความตั้งใจแน่วแน่ของท่าน มันก็พ้นไปได้นะ พ้นไปได้แล้ว ความศรัทธามุ่งมั่นแน่วแน่เนี่ย หลายคนตายแล้วฟื้นกลับมาได้นะ วิญญาณหลุดกระเด็นหลุดออกจากร่างแล้วอ่ะ ยังคืนกลับมาได้อ่ะ วิญญาณกระเด็นหลุดจากร่างแล้วยังคืนกลับมาได้โดยการศรัทธาแน่วแน่ มุ่งมั่นแน่วแน่ว่ายังไม่นิพพาน ตายไม่ได้ตายไม่ได้ภาระยังมีอยู่ ตายไม่ได้ ยังไม่นิพพานตายไม่ได้ นิพพานแล้วยังต้องช่วยเหลือคนอื่นอีกช่วยเหลือผู้อื่นอีก สังขารร่างกายยังแข็งแรงอยู่ยังตายไม่ได้ตายไม่ได้ ศรัทธามุ่งมั่นแน่วแน่ในพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีบุญบารมีที่เราได้ตักกระทำมาแล้วทั้งหมด มุ่งมั่นแน่วแน่เด็ดเดี่ยวอย่างเงี้ย โอ้โห นี่เรียกว่าคนเหนือดวงเลยเหนือโชคชะตา ท่านจะเป็นยอดคนเรียกว่าอริยะ เป็นบุคคลธรรมดาก็เรียกว่าอริยะบุคคลเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็เรียกว่าพระอริยสงฆ์ คนเหนือดวง เรียกว่าเป็นคนเหนือดวง อย่ารอแต่โชคชะตา อย่ารอแต่วาสนา คนโง่เท่านั้นแน่ ต้องมุ่งมั่นแน่วแน่เด็ดเดี่ยว อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้